ชี้ตรงนะครับไม่ใช่หนึ่งสองสามหนึ่งอะไรครับพร้อมยัง พร้อมหนึ่งสองสามใบหน้าของเธออยู่ไหนจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า ใบหน้าของเธออยู่ไหนจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า มีอะไรอยู่บนหน้าเธอเล่า มีอะไรอยู่บนหน้าเธอเล่าจำได้หรือเปล่าโปรดจงชี้ดูจำได้หรือเปล่าโปรดจงชี้ดู แก้มจมูกปากหู แก้มจมูกปากหูใครถูกใครผิดบ้างหรือหรือคนร้องผิดอ่าเอาใหม่หนึ่งรอบตอนนี้ผมไม่นำให้เลยนะผมไม่นำให้ทำไม่ถูกเลยครับหนึ่งสองสามใบหน้าของเธออยู่ไหนจำได้ไหมจำได้หรือเปล่ามีอะไรบนหน้าเธอเล่ามีอะไรอยู่บนหน้าเธอเล่าจำได้หรือเปล่าโปรดจงชี้ดูจำได้หรือเปล่าโปรดจงชี้ดูแก้มจมูกปากหูแก้มจมูกปากหูหูจมูกปากแก้มคิ้วแก้มปากหูคิ้วแก้มปากหู ทำตามไหมทำตามไหมโอเคครับ